สวัสดีครับท่านผู้ชม คือ วันนี้ ผมจะมาไขข้อสงสัยว่า ทำไม ทลายถึง แบน มีท่านผู้ชมคนหนึ่งบอกว่า ทางถ้าเราไม่เอาทางรับน้ำออกนะครับ ถ้าเราไม่เอาทางรับน้ำออก มันจะทำให้บีบทลาย คือต้องแต่งทางออกนะครับ คืออันนี้คือเป็นข้อมูลที่ บิดเบือนนะครับผมคือ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั่นเองคืออย่างเช่น สายพันธุ์ สายพันธุ์ยูวนิชนะครับผม คือ ผมได้ตัดแล้วนะครับคือ สาเหตุ มันเป็นที่สายพันธุ์นะครับผม คือ สังเกตนะครับตัดออกมาแล้วมันจะแบนนั่นเองครับมันจะแบนมาอย่างนี้ครับผม จะแบนเป็น แบบขึ้นตรงๆเลยครับผม คือมันไม่เกี่ยวนะครับผม คือ ถ้าถามว่าแบนถ้าแบนสายพันธุ์อื่นก็ต้องแบนด้วยนะครับถ้าทางรับน้ำหนีบเดี๋ยวผมพามาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ สายพันธุ์ สุราษฎร์3นะครับผมคือ ทางรับน้ำก็หนีบเหมือนกันนะครับผม ทางรับน้ำก็หนีบเหมือนกันคือ มันไม่เกี่ยวนะครับว่า ตัดทางรับน้ำออกแล้วจะช่วยให้ทลายกลมคือ เราต้องการไว้ทางรับน้ำเพื่อที่จะ สังเคราะห์แสง และนำอาหารมาเลี้ยงลำต้นนั่นเองครับผมไม่เกี่ยวกับแย่งอาหารนะครับเป็นการเข้าใจที่บิดเบียนนะครับผม ครับผมก็จะมาบอกสาระ เล็กๆน้อยๆเผื่อเป็นแนวทาง ทุกท่านนะครับสำหรับมือใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม